สิบ อันดับเทคโนโลยีป้องกันประเทศของรัสเซีย อันดับที่ สิบ RS-24 Yars Missile ICBM มันได้รับการทดสอบครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันเจ็ด เพื่อแทนที่รุ่นเก่า R-36 และ UR-100N ที่ประจำการมาเกือบ ห้าสิบ ปี RS-24 สามารถโจมตีได้ถึง สิบ หัวรบ กำหนดเป้าหมายได้อย่างอิสระ อันดับที่ เก้า Sukhoi T-50 Sukhoi T-50 คือต้นแบบสำหรับ PAK-FA เครื่องบินขับไล่ยุค ห้า สำหรับกองทัพอากาศรัสเซีย ถูกพัฒนาโดยซูโฮย โอ เค บี T-50 ดำเนินการบินครั้งแรก ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสิบ อันดับที่ แปด S-500 Missile S-500 Missile ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาสำหรับต่อต้านจรวดขีปนาวุธข้ามทวีป รวมถึง บี เอ แวกค์ โดยมีระยะตรวจจับ หกร้อย กิโลเมตร S-500 สามารถตรวจสอบและโจมตีได้ถึง สิบ เป้าหมายพร้อมกัน สำหรับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่มีความสูงมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตร อันดับที่ เจ็ด เรือดำน้ำนิวเคลียร์โจมตีชั้น Yasen class เรือชั้นนี้เป็นเรือดำน้ำรัสเซียแบบแรกที่จะติดตั้งโซน่าทรงกลม กำหนดให้เป็นอินทิสแอมโฟลาเรือดำน้ำ Yasen class จะเป็นเรือรัสเซียแบบแรกที่มาพร้อมกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ Generation สี่ ที่ให้ความน่าเชื่อถือสูงขึ้น เงียบขึ้น อันดับที่ หก รถถัง T เก้าสิบ เอ เอ็ม รถถัง T เก้าสิบ เอ เอ็ม เป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของ T เก้าสิบ มันมีปืนกลที่ทันสมัย แรงม้าที่เพิ่มขึ้น มีห้องสำหรับดินส่งกระสุนแยกออกจากป้อมปืน คล้าย oplot M บ้านเรา ระบบความปลอดภัยใหม่และกล้องพาโนรามา อันดับที่ ห้า SS-26 เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander ขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่ SS-26 ติดตั้งหัวรบแบบ Non-Separable สามารถกำหนดเป้าหมายได้อย่างอิสระ และมีความเร็วในการตั้งยิง ทำให้ยากต่อการป้องกัน สามารถกำหนดโหลดพิกัดเป้าหมายได้หลายช่องทาง เช่นข้อมูลจากดาวเทียม เครื่องบิน ภาพถ่ายทางอากาศ หรือผู้ตรวจการแน่ โดยสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้อย่างง่ายดายระหว่างโคจร จากตัวรถฐานยิง ทำให้มีความอ่อนตัวในการปฏิบัติการสูงมาก อันดับที่ สี่ Ka-52 Ka-52 ได้รับการพัฒนาจาก Ka-50 ที่นั่งเดี่ยว Ka-52 มี สอง ที่นั่งเคียงกัน และได้รับการออกแบบมาเพื่อตรวจจับเป้าหมายและแชร์ข้อมูล Data Link ให้หมู่ที่สนับสนุนเช่น Ka-50 และ Mi ยี่สิบแปด เอส รวมถึงอุปกรณ์เรดาร์ที่มี สอง เสาอากาศ ติดตั้งกระเป๋าชี้เป้า เดินอากาศกลางวันกลางคืน กล้องตรวจการทีวีอินฟราเรดตามสมัยนิยม อันดับที่ สาม สุดยอดไรเฟิลซุ่มยิง ORSIS-T ห้าพัน ด้วยความสามารถด้านเทคนิคของ ORSIS-T ห้าพัน นั้นกล้ารับประกันความสำเร็จในการถูกเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่ต้องเตรียมการทางด้านเทคนิคหรือปรับแต่งเพิ่มเติม ในระยะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สามารถใช้กระสุนจุดสามศูนย์แปด วินเชสเตอร์ และจุดสามสามแปด ลาปัว ที ห้าพัน ออกแบบตามความต้องการสำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของรัสเซีย ทั้งหมดของตัวปืนใช้วัสดุเกรดสูง และการออกแบบที่พิถีพิถัน ลืมไปได้เลยกับปืนรัสเซียสไตล์หยาบๆ อันดับที่ สอง เรือคอร์เวตอเนกประสงค์ Project สองศูนย์แปดสามศูนย์ ชั้น Steregushchiy Steregushchiy นับเป็นลำแรกของเรือตามโครงการ ที่จะขึ้นระวางรวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบ ลำ ออกแบบโดย Almaz Central Marine Design Bureau ซึ่งตั้งอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โดยมีวัตถุประสงค์ใช้สำหรับปฏิบัติภารกิจในบริเวณใกล้ฝั่ง เน้นไปที่ภารกิจป้องกันและรักษาความปลอดภัยในทะเลชายฝั่งเป็นสำคัญ เรือตามโครงการนี้เป็นเรือรบผิวน้ำชั้นใหม่ ที่ต่อขึ้นเป็นชุดครั้งแรก นับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตเป็นต้นมา Steregushchiy ต่อที่อู่เซเวอร์นายาเวฟเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก นับเป็นเรือลำแรกของชุดที่ต่อขึ้นตามสัญญา มันถูกเปิดตัวในปลายเดือนมีนาคม สองพันสิบ และคาดว่าน่าจะเข้าร่วมกองทัพเรือบอลติกในปี สองพันสิบเอ็ด Steregushchiy เป็นเรือแบบแรกที่จะติดตั้งระบบเรดักซ์จำนวน สามสิบสอง ท่อยิง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันอากาศยาน อันดับที่ หนึ่ง อาร์ พี จี สามสิบสอง จรวดต่อต้านรถถังอเนกประสงค์ อาร์ พี จี สามสิบสอง สามารถใช้ในการทำลายกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายในสนามรบ ทั้งรถถังหลัก ยานลำเลียงพล บังเกอร์ ด้วยหัวรบที่หลากหลาย มันคือ เอ ที สี่ สายพันธุ์รัสเซีย ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ